สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชม นี่ก็พามาชมถั่วคือเก่าครับ ชมถั่วฝักยาวครับผม นี่เขาจะได้ความยาวนะครับเนาะ ยาวความยาวเลยยาวยาวมากเลย บ่ต้องจะใส่ยายืดนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องจะใส่ยายืดเลยครับ แต่ แต่ความดกก็บ่ปานใดเนาะครับ ความดกบ่ค่อยดก ก็ เจ็บหลายมือแล้วครับ เจ็บหลายมือแล้ว เลยบ่ค่อยเห็นหน่วยปานใดครับ เจ็บหลายเว้นแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ลงคลิปที่แล้วด้วยครับ คลิปแรกครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้ ท่านผู้ชมให้ เพื่อนเบิ่งครับผม ก็ยาวดีเลยครับพี่น้องเนาะ ดกเป็นน้องมองครับผมดกเป็นน้องมอง ก็ ตอนน้อยๆก็บ่ค่อยได้ดูแลเขานำนะครับน้อง ก็ได้ดูแลเขาก็เลย ไม่ค่อยแตกแหนงหลายก็บ่ ไม่ค่อยได้ฉีดยานะครับเนาะ ตอนนี้ประหยัดต้นทุนครับ ก็มองไปก็เห็นหน่วยอยู่ครับหน่วยหลายอยู่ นี่มาเก็บ ถั่วคือเก่าแล้วครับผม เลยมาถ่ายทำ ให้เพื่อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งครับ ครับ ฝักกระยาวก็งามอยู่เลยพี่น้องฝักเขาได้ความยาวครับพันนี่ ครับ ความยาวมากเลยครับ ดกไปก็ดกดีอยู่พี่น้องดกก็ แต่ก็พอได้ครับแต่ก็พอได้แต่พอถึงกับ ดกมาก คือไอ้พันธุ์ เอ เขียวเกษตรครับเขียวเกษตรในดกดกกว่านี้ครับ ดกมาก พันธุ์นี้ไม่ค่อยดกไปเลย จะได้ความยาวนะครับเนาะ ได้ความยาว ความยาวนี่ยาวมากเลยครับ ดีเลยครับความยาวเขา ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบถึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบเป็นละบางหน่วยครับ ครับ ท่านผู้ชมมาชมตัวเนาะครับเนาะ ก็ฝาก กดไลค์กด ติดตามให้น้ำนะครับเนาะ ผมก็ไป หาเป็นเพื่อนคนไหนผมก็กดให้ทุกท่านนะครับผม กดไลค์กด แชร์นะครับเนาะ ฝาก เพื่อนท่านผู้ชมทางบ้าน ที่เข้ามารับชมกัน ฝากกดติดตามให้น้ำนะครับเนาะว่าได้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ หน่วยก็ ดกอยู่ครับนี่ กำลังดกเลยครับ แต่ดีอย่างหนึ่งครับพันธุ์นี้เขาไม่ได้ใส่ยายืดดีครับยาวดี ความยาวนี่ยาวครับได้ความยาวเนาะครับเนาะ ความดกก็ พอได้อยู่กับพบเท่าใด นะครับเนาะ ก็ พาย่างชมเบิ้งนี่แหละครับสวน สวนตัวนะครับเนาะ ตอนนี้ราคาก็ ตอนแรกก็ได้ร้อย <coughs> มัดละร้อยอยู่ครับห้าโลขออภัยด้วยครับเนาะ เป็นหวัดเป็นไออยู่เท่าแล้วครับผม คนทำงานทำการนะครับเนาะคน ที่ฝนเล่นเนี่ยนะครับจะเป็นหวัดเป็นไข้ เป็นไอไปท่านแล้วเนาะครับเนาะ คือ ดกก็ดกบ้างไม่ดกบ้างนะครับเป็นมองๆนะครับเนาะ ไม่ได้ฉีดยาอีกครับ นอนกินน้อยๆครับเพราะว่าไม่ได้ ห่างยาครับ เดี๋ยวว่าฉีดกัน ฉีด ฮอร์โมนให้อยู่ครับนี่ฉีดฮอร์โมนนี่จะ เทียอยู่ ส่วนฮอร์โมนส่วน นี้ ล็อก กลางนะครับเนาะ ใส่หัวพีเชียเลยครับ ใส่ท่อเมนหัวพีเชียเสียบใส่สายมันหยดครับนี่ คือผมเสียบบ่ใส่เจาะท่อครับ ใส่เจาะท่อเวลาห้องง่ายไถ หรือว่าง่ายไปทางอื่น เขาจะบ่อัน ตรงเก่าเนาะครับเนาะถ้าเจาะเอา ท่อก็จะเอาไปใส่อย่างอื่นบ่ได้นะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ใส่ หัวผีเสื้อใส่ ขาแมงมุมนะครับเนาะ ใส่ขาแมงมุมใส่สายนะครับ ใส่สายพี หน่อยเนาะพีหน่อยเนาะสวมใส่สายมันหยดเนาะครับเนาะ ก็จะ ใส่ได้โดนเนาะครับเนาะ เวลาเขาย้ายเขาไปใส่หม้องอื่นก็สิบ่ก็สิบ่มีปัญหานะครับเนาะ ท่อเขาก็สามารถตัดใส่อย่างอื่นได้ถ้าเขาเลิกทำผักเนาะครับเนาะเอาไปวางสวนวางอย่างได้ ฝักกันยาวดีพี่น้อง โอ้ยาวครับ ยาวมากเลย ชอบก็ชอบใจตรงที่เขายาวนี่แหละครับ ยาวมากเลยครับ ศอกกว่านะครับตามที่วัดไปเบื้องชิปที่เรียวแล้วครับ ศอกหนึ่งก็อีกคืบหนึ่งหมดแล้วครับ ตกประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเซนหมดแล้วครับ จับผ้าไปเบิ้งครับนี่ ความยาวของเขาครับ ยาวมากครับ กระดูกก็ได้อยู่นะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ก็ได้ถือว่าดกได้อยู่ ไม่ให้ดกกว่านี้ก็ มันก็มีพันธุ์ที่ดกกว่านี้ก็มีอยู่ครับตามที่เคยปลูก แค่ พันธุ์อื่นก็ความยาวจะบ่ปานนี้เนาะครับเนาะต้องใส่ยายืดครับ แต่ชุดนี้ไม่ต้องใส่ครับนี่ผมไม่เคยฉีดเลย ไม่ได้ใส่ยายืดเลยครับ แต่ตัวฮอร์โมนซอยเขา บำรุงหน่วยบำรุงดอกเท่านั้นนะครับเนาะ ส่วนเคมีก็ ไม่ค่อยได้ใส่ครับช่วงนี้นานแล้วครับ ไม่ค่อยได้ฉีดเคมีไม่ค่อยได้ใส่ยาครับ ใส่แบบ ปลอดสารครับ ลูกใหญ่ๆลูกอวบๆก็ ผมก็ตำส้มอยู่เด้อพี่น้องผมก็กินเด้อครับ แม่นว่าผมบ่กินเด้อผมเฮ็ดผักผมก็กินนำเด้อ บ่แม่นว่า คนเฮ็ดผักบ่กล้ากินบ่แม่นเด้อครับ คนเฮ็ดผักกินเด้อครับบ่ว่าจะเป็นแตงกวาบ่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับเนาะ ผมก็กินครับ บางทีแตงกวาเนี่ยผมเก็บไปผมกินไปเลยครับพี่น้อง บ่ใส่บ่ได้ว่าใส่สารเคมีแห้งนะครับ แต่ก็ บ่ได้ฉีดปั๊มเพลี้ยครับเนาะ ดับลูกที่เขาค้างๆงอๆที่เขาก็จับลงนะครับเนาะเพื่อให้เขาตรงนะครับเนาะ ให้เขาตรงที่บ่ให้เขางอครับจับลงมา เขาก็ติดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เขาก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่าน ท่านผู้ชมทั้งบ้านให้อยู่ดีมีแห้ง ให้เฮงๆปังๆกันนะครับเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกทั่วหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับครับสวัสดีครับผม